สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ JK โน นำเสนอเป็นบ้านสวนเนื้อที่ขนาด 3 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวาค่ะ อยู่หลังมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะคะ ซึ่งบนพื้นที่แปลงนี้นะคะ มีบ้านหนึ่งหลังค่ะ พร้อมกับสวนลำไย ราคาตารางวาละ 6,500 บาท พร้อมโอนให้ด้วยนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ หน้ากว้าง 75 เมตร ความลึก 80 เมตร มีรั้วล้อมทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ล้อมรอบแปลงที่ดินค่ะ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามเลยนะคะ ระบบสาธารณูปโภคครบครันค่ะ บรรยากาศดีเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนเลยทีเดียว หรือจะทำเป็นโครงการจัดสรรขนาดเล็กนะคะ ก็เรียกกันว่าทำเลดีมากๆค่ะทุกท่าน เพราะบริเวณใกล้เคียงมีโครงการจัดสรรเกิดขึ้นด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้หน่วยงานราชการ อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะ และอยู่ไม่ไกลจากสนามบินเชียงใหม่ค่ะ เพียงแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาตารางวาละ 6,500 บาทค่ะ ราคาเหมาแปลงนะคะจะอยู่ที่ 9,672,000 บาทค่ะสำหรับท่านใดที่ถูกใจหรือว่าสนใจแปลงนี้นะคะ ท่านติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดหมายวันเวลาและนัดชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับในวันนี้ JK โน ขอนำเสนอเบื้องต้นเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีค่ะ